มาเกาะติดสถานการณ์ชายแดนฝั่งเขมรกันสักหน่อย หลังจากที่ตัวพ่อฮุนเซนได้ให้เหล่านักการเมืองนำชาวบ้านเข้ามาก่อกวน สร้างความวุ่นวายในพื้นที่อธิปไตยของไทย ในบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนั่นเอง เรียกได้ว่าชัยโยโห่ร้องกันโยกใหญ่ กับสุขอนามัยเคลื่อนที่มาให้บริการชาวบ้านถึงที่นั่นเอง งานนี้บอกได้เลยว่าหวังว่าจะอยู่กันยาวกันเลยทีเดียว ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตมียี ลงพื้นที่ให้กำลังใจเหล่าชาวบ้านเขมร ผู้ว่าราชการจังหวัดของเขมรลงพื้นที่พูดอย่างชัดเจนว่า ชาวเขมรไม่สามารถย้ายออกจากพื้นที่ตามที่ทางการไทยเรียกร้องได้นั่นเอง เนื่องจากพวกเขาอาศัยในพื้นที่ตรงนี้มานานนับหลายปีตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเอง ในเมื่อเขมรอาศัยอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้น แต่ทำไมผู้ว่าไม่กล้าพูดว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นของเขมรนั่นเองแม่ แบบนี้หัวหมอละสิท่าล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้ยังคุกฝุ่นกันอยู่เลยนะครับ กับภาพและคลิปที่นำเสนอยังไม่สามารถนำเสนอออกสู่สายตาประชาชนได้นั่นเอง ส่วนพวกเราก็คิดภาพกันไปตามอารมณ์ก็แล้วกันว่า มันจะดูเดือดเผ็ดมันแค่ไหน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในการอัปเดตสถานการณ์ที่ชายแดนบ้านหนองจานกับการเข้าควบคุมพื้นที่ของกลุ่มแก๊งก่อกวนชาวเขมร ที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน ผลลัพธ์จะเป็นยังไงรอติดตามชมอีกไม่นาน